งานเปิดซิงมาอีกแล้วครับผม เป็นการสักครั้งแรกที่พี่เขาไม่ได้รู้สึกว่ากลัวอะไรเลย เพราะว่าชีวิตนี้ผ่านเข็มมาเยอะมาก ไม่ใช่เข็มศัลยกรรมนะคะ แต่เป็นเข็มโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ แล้วพี่เขาบอกว่าเจอร้านมาจาก TikTok แล้วก็บอกพวกเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ว่าจะมาสักร้านนี้ และแต่ละคนที่พี่เขาบอกไปนะเขารู้จักร้านเราหมดเลยอะก็คือจริงๆแล้วร้านเราดังแล้วใช่ไหมหรืออะไรยังไง แต่ถ้ายังไม่ดังก็ฝากพี่ๆดันให้หน่อยนะคะ คลิปมันจะได้เด้งเยอะๆรายแรกนะคะ ก็นั่งทำแบบกันนานพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าสักครั้งแรกพี่เขาก็อยากเอาให้ชัวร์ที่สุด พี่เขาเป็นคนชอบสีม่วงนะคะ แล้วก็ชอบพวกเครื่องสำอาง ส่วนรูปแมวก็คือตัวเองเลี้ยงแมวนั่นแหละ ทาสแมวที่แท้ true ส่วนฟอนต์ก็จะมีความหมายกับพี่เขาค่ะ เขาบอกว่ารอบหน้าถ้าจะสักอีกเขาจะสักเป็นชื่อตัวเองแล้ว เขาบอกว่าที่เลือกร้านนี้นะคะเพราะเห็นเส้นมันคมมาก ก็เลยอยากมาลองดูว่าเส้นคมเหมือนในวิดีโอหรือเปล่า แต่จะบอกว่างานนี้สักง่ายมากและช่างบีก็สนุกมาก เป็นงานเล็กและใช้สีเยอะมาก โดยเฉพาะตรงเครื่องสำอางนะก็คือทำนานสุด แต่ช่างบีทำและช่างบีรู้สึกเพลินมากเลยค่ะสำหรับงานนี้ แล้วพี่เขาก็นอนนิ่งด้วยระหว่างสักพี่เขาก็ดูโคนันไปค่ะ เพลินๆ joy ๆช่างบีก็ชวนคุยตลอดนะคะ เหมือนขัดการดูของโคนันเขาแหละ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่บางครั้งก็ชวนคุยเยอะไปหน่อย อารมณ์แบบอยากฝอยกับลูกค้าแหละเขาบอกว่าไม่เจ็บเลย จะมีรู้สึกก็ใกล้ๆข้อพับนั่นแหละ เอาจริงๆสักครั้งแรกกับจุดนี้ช่างบีก็ว่าเจ็บอยู่นะ ยิ่งใกล้ข้อพับนี่อาจจะจี๊ดๆเลยแหละ แต่คุณพี่เขายังชิล คุณพี่ชิลช่างบีก็โอเค แล้วแบบสักเสร็จแล้วเป็นรอยสักที่โคตรจะน่ารักเลย สักครั้งแรกก็นอกร่มผ้าเลยนะคะ คุณพี่ สักเสร็จนะช่างบีก็แปะฟิล์มกันน้ำให้เหมือนเดิมเลย จะได้ดูแลรอยสักง่ายๆ ท่านใดที่แปะฟิล์มรอยสักไปแล้ว อย่าอาบน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวกาวมันละลาย บางทีบางคนช่างบีก็ลืมบอกไง ส่งมาอีกทีนี่กาวละลายไปเรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันใหม่รายหน้านะคะ พี่ไปแล้วบ๊ายบาย